ไม่ไหมไม่ไหมไหม ไหม เป็นคำนาม หมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีใยใช้ทอผ้า ไหม ยังเป็นคำวิเศษ หมายถึงหรือไม่ เป็นคำถามให้ตอบรับหรือปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น คุณรู้จักศุภาพิชญ์Vongsuvan ไหม ศุภาพิชญ์Vongsuvan หรือไหม จบมัธยมศึกษาจากมาแตเดอีวิทยาลัย เข้าศึกษาต่อที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ แล้วเดินทางไปยังประเทศออสเตรเลีย เพื่อศึกษาต่อปริญญาโท Master of Commerce Specializing in Marketing University of New South Wales ความสามารถพิเศษ ไหมชอบรำไทย มาตั้งแต่สมัยอนุบาลยันสมัยมหาวิทยาลัย และไหมชอบการร้องเพลง
เป่าควัน ให้โอกาสบอกเธอ Yeah, yeah, stay So I don't have to say you were the one that got away.
ไหมยังชอบการเล่นละคร เคยเป็นทั้งตัวประกอบ เป็นมนุษย์ป้า เป็นแม่ค้าสาวพม่า เป็นอาม่าสมัยสาวๆ อันนี้เป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้ และเป็นผีแม่นาคงานเบื้องหลังไหมก็เป็น
และเป็นผีแม่นาค
เป็นประธานนักเรียน เป็นเลขากรรมการนิสิต เป็น acting coach เป็น head of activity เป็น marketing director เป็น stage manager และเป็นอื่นๆ อีกมากมาย จนในวันนี้ไหมได้เป็น Miss Tourism World Thailand Miss Tourism World มีหน้าที่เป็นทูตประจำจังหวัด เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ถึงแม้ว่าไหมจะยังขาดประสบการณ์อีกมาก แต่ไหมก็มั่นใจว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ และสร้างประโยชน์ให้กับประเทศของเรา ไหมเชื่อว่าไหมจะทำหน้าที่นี้ได้ดี และจะทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วตามไหมไปเที่ยวกันนะคะ